กราบสวัสดีและขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ Figure Tube Channel นะครับสำหรับเทปนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะผมเพิ่งได้เจ้ากาชาปองเทพซูสมานะครับก็เลยอยากจะมาทำมินิรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ gashapon หรืองานโหลไข่นะครับก็เป็นของเล่นที่อยู่กับ สังคมไทยมาช้านานนะเพราะว่าเพื่อนๆอาจจะคุ้นเคยกับ gashapon ที่มาจากตู้กดโหลไข่ของประเทศญี่ปุ่นนะซึ่งตอนนี้นะครับก็มีนำเข้ามานะฮะตัวนี้ก็จะเป็น Action Figure Scale 4 นิ้วหรือ 1:18 นั่นเองนะครับส่วนราคาผมไม่แน่ใจว่ากี่เยนนะฮะแต่ถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ300กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะ ก็ สิ่งที่ให้มาในโหลไข่นะครับก็จะมีเป็นใบปลิวนะครับพร้อมทั้งบอกว่า งานตัวนี้นะฮะมันก็จะมีจุดขยับเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็นี้ก็คือรูปของซูททั้งหมดซึ่งจะเป็นคละสีกันเนาะแล้วก็จะมีอุปกรณ์ที่แถมมาให้นั่นก็คือสายฟ้านะครับ มาดูกันที่ตัว Action Figure ของเรานะครับนี่ก็เป็นครั้งแรกนะที่ผมได้จับ Action Figure ที่มาในรูปลักษณะของกาชาปองนะฮะซึ่งแน่นอนแล้วว่าคุณภาพวัสดุมันรวมถึงจุดขยับมันก็น่าจะแตกต่างจากงาน Action Figure ที่เป็น Action Figure แท้ๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะฮะ ครับผมและนี่ก็คือ Action Figure Zeus นะครับซึ่งเอาจริงๆนะความรู้สึกแบบนี้ผมไม่เคยจับนะมัน วัสดุมันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เนาะแล้วก็ในส่วน ช่วงที่เป็นต่อระหว่างส่วนขากับส่วนตัวก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เนี่ยฮะ ก็ไม่ได้หลวมมากสักเท่าไหร่นะแต่มันก็มีความรู้สึกก้องแก๊งเนาะ <laughs> ส่วนในส่วนที่เป็น ผ้าคลุมกางเกงกระโปรงอย่างนี้นะก็จะเป็นยางนะอันนี้เป็นยางแบบ เห็นได้ชัดเลยนะฮะนี่นะฮะเราก็จะต้องนำมาสวมตรงนี้ใช่ไหมครับ นะก็จะต้องทำให้ มันติดกันก่อนนะและในส่วนของที่เป็นผ้าคลุมช่วงล่างกับ ท่อนที่เป็นขานะครับแล้วก็อันนี้น่าจะเป็น ผ้าคลุมผ้าที่คาดตรงไหล่นะฮะ เขาเรียกอะไรอะคล้ายๆสบงหรือเปล่าแล้วก็ใบหน้ามาดูกันนะครับ ใบหน้าทำออกมาได้ดีเลยนะฮะแล้วก็ กล้ามเนื้อสัดส่วนก็สวยงามนะฮะมีความรู้สึกว่ากำยำแล้วก็ ตัวนี้ที่ผมได้มาจะเป็นสีเทานะฮะ ช่วงท้องก็พับได้นะฮะนี่ฮะหน้าอกกับท้องก็พับได้เนาะแล้วก็จะมีเป็นจอยอยู่ข้างล่างนะครับ แผ่นหลังก็นี่ฮะ ศีรษะก็สวยงามนะฮะมีการปั้นหน้าออกมาได้สวยเลยทีเดียวนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดมีความสามารถในการทำสีก็น่าจะสวยกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะตรงนี้ผมจะลองเอา ช่วงที่เป็นเขาเรียกอะไรล่ะผม <laughs> จีวรนะ <laughs> เอามาใส่ตรงนี้ก่อนนะครับให้มันเข้าล็อกก่อนนะครับ นี่ครับ เมื่อมันเข้าล็อกแล้วมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะดูดีนะฮะพอเวลาเอามาประกบกันแล้วนะฮะ คราวนี้เรามาดูกันในส่วนของตัวนะครับกับ จีวรส่วนข้างบนเนาะ เนี่ยก็ใส่คาดลงไปอย่างนี้นะฮะ ถ้าไปทำเป็นสีขาวนะครับ ก็สวยเนาะ ผิวเนื้อผิวตัวของซูทก็ทำเป็นผิวตามปกติได้เลยนะฮะ นี่ครับ แล้วก็เอามาต่อกันอย่างนี้นะฮะ เรียบร้อยครับ จัดท่าทางสักหน่อยนะฮะ นี่ฮะ มีความสวยงามเนาะ แต่ว่าขามันผมมีความรู้สึกว่ามันกองแกงแต่ก็อย่างว่านะ มันเป็นงาน gashapon นะ มันไม่ใช่ action figure ที่เป็นตระกูล action figure แท้ๆนะ แล้วทีนี้มาดูในส่วนของอาวุธนะที่ให้มาก็จะเป็นสายฟ้า เป็นจริงๆก็คือเป็นอาวุธชิ้นเดียวนะ แต่ว่าเป็น2ท่อน ซึ่งเราจะต้องเอามาประกบกันอย่างนี้นะครับ เนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวพอเวลาเอาไปใส่ที่ figure ผมว่าน่าจะต้องแยกออกจากกันก่อนนะฮะ แล้วก็เราก็เอาไปใส่กับ figure ซูสของเรานะฮะ นี่ครับผมก็เอาไปสอดนะ ผมไม่อยากจะไปฉีกมือของเขานะ เพราะว่าในเมื่อเขาทำอาวุธมาให้แยกกันเป็น2ท่อนอย่างนี้ เราก็จะต้องเอามาใส่ประกอบกันอย่างนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็น gashapon ผมไม่อยากจะเรียกว่า action figure เนาะ ถือว่าเป็น gashapon นะที่ทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีนะครับ เนี่ย เมื่อเวลาเอาไปจัดยืนจัดฉากมันก็สวยนะ ความสวยงามของกล้ามเนื้อกับการปั้นเนี่ยโอเคเลยนะ ส่วนจุดขยับนะผมว่ามันยังธรรมดาเกินไปนะ แต่ก็อย่างว่านะ 15 จุดขยับของ gashapon นะ มันก็ไม่เหมือนกับ action figure ที่เป็น action figure อย่างนี้นะครับ มาดูส่วนสูงกันนะฮะ ตัวฝั่งซ้ายนะครับก็จะเป็นงานของ Joy Toy นะ ด้วยสเกล1:18 นะ ตัวนี้จะเป็น Navi Seal นะครับ ก็จะเป็น Seal Team นะฮะ เห็นไหมครับ ส่วนสูงงาน 1:18 ที่เป็น Joy Toy ซึ่งหลายๆท่านอยากให้ลองเทียบนะ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็ Joy Toy สูงกว่าแน่นอนครับ มาเทียบกับอีกตัวหนึ่งนะฮะ ตัวนี้ก็คืองานของ Acid Rain นะฮะ หรือฝนกรดนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ ซูสยังคงเตี้ยกว่าทั้ง Acid Rain และก็ Joy Toy อยู่ดีนะ เพราะว่า พวกเราคนไทยนะนักสะสมคุ้นเคยกับสเกลส่วนสูงที่เราเรียกว่า 1:18 ของทางฝั่ง Acid Rain หรือ Joy Toy นะฮะ แต่เนื่องจากว่า gashapon เป็นงานของญี่ปุ่นนะครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลายการผลิตจากฝั่งประเทศญี่ปุ่นนะฮะ ก็เป็นงาน GMG นะครับ สาวน้อยกันดั้มนั่นเองนะ เห็นไหมฮะ ส่วนสูงก็ เล่นกันได้แทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับ และอีกลายหนึ่งนะ ซึ่งผมไม่ได้นำมาเทียบให้ดูนะ นั่นก็จะเป็นลายของ Chodo Kamen Rider นะ ซึ่งในเทปก่อนหน้านี้นะผมเคย รีวิวงาน Chodo Kamen Rider นะเป็น Kamen Rider Super One นะฮะ ก็เทียบสเกลส่วนสูงกับงาน Joy Toy หรืองาน Acid Rain นะฮะ ก็ ส่วนสูงของ Kamen Rider Chodo นะ ก็ค่อนข้างที่จะเตี้ยกว่านะฮะ ก็จะประมาณเดียวกันกับงาน GMG Gundam ตัวนี้นะฮะ ผมก็เดาว่า ทั้งงาน gashapon ซูสและงานกันดั้มรวมถึงโชโดคาเมนไรเดอร์ที่มีสัญชาติญี่ปุ่นนะฮะ ก็ น่าจะเล่นด้วยกันได้นะฮะ ส่วนสูงก็น่าจะประมาณเดียวกันนะครับ ครับผมเป็นอย่างไรบ้างฮะชอบหรือไม่ชอบนะ ไปหาซื้อหามาเล่นกันได้นะครับสำหรับเทปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะ ส่วนเทปหน้าจะเป็นอะไรอย่างไรนั้น ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ